คะคุนีของเราพะโล้ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคะคุนีญี่ปุ่นนะคะ พะโล้ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แต่เราไม่ใส่เครื่องพะโล้เหมือนพะโล้ไทย แต่เราไม่ใส่เครื่องพะโล้นะคะ มันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ก็มีตามนี้นะคะ มี หมูสามชั้น มีโซยุญี่ปุ่น มีซาเก้ มีมิริน แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ไม่ใช้น้ำตาลก้อนนะ แล้วแต่นะคะ ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ผึ้งนะคะ แล้วก็มีต้นหอมยักษ์ญี่ปุ่น มีไดก้อนไซเท้า
หัวนะคะ
แล้วก็มีไข่นี่เอง แต่แม่ใช้ไข่5ฟองนะคะ วันนี้ นะ ก็มีกระเทียมบุบด้วยนะคะ แม่ลืมไปกระเทียมบุบ จะหั่นก็ได้นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างแม่ลืมซื้อ ขิงหั่นแว่นนะคะ สัก 2-3 แว่นนะ แต่แม่ลืม นี่ก็มีกระเทียมไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ เปิดไฟ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ตั้งไฟอ่อน นี่ แล้วเราก็จะเอาหมูลงนะคะ เอาหมูสามชั้นลงไป นะ ผัดนะคะ ทิ้งนะคะ รวนน้ำมันนะคะ ให้น้ำมันไหลออกนะ ให้น้ำมันออกนะ เดี๋ยวแม่ปิดฝาไว้ก่อนนะ รวนน้ำมันก่อนนะคะ ทิ้งสัก15นาทีนะคะหมูเราได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวกลับข้างอีกข้างหนึ่งนะ แป๊บนึงนะคะ นะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย แต่แม่ชอบให้มันแห้งๆกรอบๆหน่อยเนี่ย นะคะ เนี่ย แล้วเราก็ค่อย เนี่ยกลับข้างนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวแม่จะปิดฝาไว้อีก นะ รวนอีกข้างหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ กรอบๆแบบเนี้ยทำพะโล้อร่อย แล้วแต่คนชอบนะ บางคนไม่กรอบก็ได้นะคะ แล้วแต่นะ ตามใจนะ แล้วเดี๋ยวแม่จะคีบออกนะคะ เราก็จะเทน้ำมันทิ้งนะ โอ้ยหลุด นี่นะคะ แม่จะคีบออกก่อน แล้วก็เทน้ำมันทิ้งนะคะ หก กระเด็นกระดอน <laughs> นะคะ เพื่อต้ม15นาทีนะคะ แม่ใช้น้ำประมาณนี้ คีบหมูกลับเข้าไปที่เดิมนะคะ เพื่อต้มนะคะ นะ เพื่อต้มน้ำมัน เพื่อไล่น้ำมันอีกนะคะ 15นาทีนะคะ ก็จะเทหอมเอ้ยเนี่ย หอมต้นหอมยักษ์ญี่ปุ่นลงไปนะคะ ไล่น้ำมันนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะ ไล่น้ำมันทิ้งก่อนนะคะ ต้มให้ก่อนนะคะ 15นาทีนะคะ 5นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะ เทน้ำทิ้งแล้วนะ จะเปลี่ยนขันแล้วนะคะ แล้วแม่จะเทน้ำทิ้งนะคะแล้วแม่จะคีบอันนี้ออกมาแม่จะมาเปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนเป็นใส่หม้อใหญ่นะเนี่ยเปลี่ยนเป็นหม้อใส่หม้อใหญ่แล้วนะ นะคะ โอเค15 นาทีแล้วนะคะแล้วแม่จะเท กระเทียมบุบลงไปนะคะกระเทียมบุบ แล้วก็ ไดก้อนนะคะไดก้อนเทไปเลยค่ะให้ แล้วก็น้ำตาลแม่ได้เอาหมดนะ นะแม่จะใช้ขออนุญาตใช้มือนะคะแม่จะเอาสัก3 ก้อนนะ นี่ แล้วก็โชยุ นะคะ ริน สาเก แม่ใช้มือเดียวถือกล้องด้วยนะคะไม่มีที่ตั้งขากล้องนะ แล้วก็ น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งนิดเดียวเลยนะคะ1 ช้อนโต๊ะเอ้ยครึ่งช้อนโต๊ะ1 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วไข่เดี๋ยวแม่จะ ต้มก่อนแล้วไข่ค่อยเอาลงทีหลังนะ คะเดี๋ยวค่อยดูกันนะคะปิดฝาก่อนนะคะต้มก่อนนะ เราเปิดไฟแรงไปก่อนนะเปิดไฟแรงไปหน่อยต้มก่อนนะคะ ของเราได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะเอาไข่ต้มลงไปนะ ไข่ลงไปนะจะกระเด็นหรือเปล่าโอเคค่ะ เดี๋ยวต้มต่อไปอีกนะคะสักพักนะคะ สัก10 นาทีนะ คะคุนีของเราพะโล้ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ